บ้านโขงทางลาะีด้้ายของขบวนรถโดและมัดระวังทาดาน้าที่ลงจากขบวนรถและโดดเปกสอบสิ่งของสภาระของท่านที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถท้วค่ะขบวนรถสอเชื่อมนางบ้าโขทางลาี่องขนาดนี้จะขบวนแลเปกที่เขบวนที่สามต้นทักทาการปแุกะาทางสถานีรถ นักต่อผู้โดยบรที่สถราชดุลินสถานีราชดุลคนสถานีสวนสุขสถานีต่อไปตามลำดับค่ะนี่คอสถา่ีราชดุลินะตอนนี้เป็นขี่ไนท์ขอขอบคุณผู้โดยสารค่าใช้บการค่าบรรค่บริการเรียบร้อยขอผู้โดยสาบค่าบริการิบบา